ฉะนั้นพอเขาตื่นเช้ามาปุ๊บตอนช่วงเช้าเนี่ยเขาจะค่อนข้างสดชื่นหน่อยแล้วก็จะอัดช่วงเช้าสัก9 โมง
จำได้ป่ะที่เราซ้อมกันไว้วันนี้งานอะไรครับ โอ้ my dog ใช่ไหมไหนลองพูดสิ
Oh my god.
เยี่ยมมาก
เนี่ยฮะ ที่ซ้อมไว้แล้วมันได้ผลแต่ถ้าเผื่อเป็นพ่อเขาถามนะครับเขาก็จะ
Oh my god.
โอ้โห
ว้าว
เดี๋ยวมันกัดมือลูกเดี๋ยวมันกัดมือ
ระวังนะลูกระวังนะลูก ระวังนะลูก
ระวังนะลูก
อันนี้อะไร
เป็นน้ำแข็งลูก